มี ผู้ประกอบการอยู่ 50,000 กว่าราย นะครับ น้อยลงมาหน่อยก็ภาคเหนือประมาณ 30,000 ราย ที่เหลือก็แบ่งๆกันไปนะครับ ภาคกลางก็ประมาณสัก 26,000 นะครับ อยู่ที่ 160,000 นะครับ ของภาคเหนืออยู่ที่ 120,000 ของภาคกลางซึ่งอยู่ประมาณอันดับ 3 ของจำนวนบริษัทนะอยู่ที่ 650,000 เกิดอะไรขึ้น ลองมาดูอีกมิติหนึ่ง ของขนาดของผู้ประกอบการ จะมีไมโครแล้วก็มี small มี medium แล้วก็มี L ครับ เซมิคอนดักเตอร์อย่างเงี้ยมันเป็น multinational มันเป็น import technology เราทำได้
มีทั้ง ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำทีนี้ขอว่าการวิจัยเนี่ยมันต้องวิจัยตั้งแต่พันธุ์พืชพันธุ์สัตว์พันธุ์สัตว์น้ำด้วยนะครับ ตรงนั้นด้วยนะออกมาดี productivity สูง แล้วมาถึงการเพาะปลูกใช้ smart นะ smart เพราะเราแปลงเล็กๆกันทั้งนั้นอ่ะเพื่อ
เพราะว่ามันขาด
โรงงานนี้ครับ
การถ่ายทอดของความ
มีความสูงอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์
จากฝั่งภาคมหาวิทยาลัยไปสู่ฝั่งภาคอุตสาหกรรม
และมีน้ำหนักอยู่ที่ กี่กิโลกรัม
เพราะมันไม่มีเวทีที่ทำให้เรามาเจอกันมาคุยกันอาจารย์ก็อยู่ในมหาวิทยาลัยอาจารย์ก็สอนภาคเอกชนก็ทำงาน
นี่เป็นโรงงานแปรรูป
ในฝั่ง
สัตว์นะครับคือเอา
อุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราไปงานอีเวนต์ต่างๆสมมติว่าอย่างงานที่มีการจัดแสดงสินค้าเอกชนส่วนใหญ่ก็จะ
เนื้อสัตว์มาแปรรูป โดยผลการทอด
concentrate ในเรื่องของการขายสินค้าถูกไหมคะและเวลานักวิจัยมาดูสินค้าเนี่ยเขาไม่มีโอกาสที่จะได้มา
ใน บริเวณ ที่เห็นเรื่องน้ำมันทอดคือมีความ
คุย หรือได้มาสัมผัสหรือได้เข้าใจว่าปัญหาที่เอกชนต้องการหรือเทคโนโลยีที่ต้องการเนี่ย
ที่ลูกค้าเอาไป ก็คือ
รู้ว่าปัญหาของภาคคืออะไรเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำวิจัยเนี่ย
น้ำมันสีไฮโดรเจนทอดไม่เพียงพอ
เราก็สามารถที่จะทำงานวิจัยตอบโจทย์ปัญหาผู้ประกอบการได้จริงๆเพราะฉะนั้นงานวิจัยจะไม่มีคำว่าที่
product ทอดไม่สุก เซ็นเซอร์ของบีก้าครับถูกติดตั้งที่หม้อ
แล้วก็จะเป็นสามารถ
ในการวัดระดับน้ำมันโดยหม้อพักตัวนี้เนี่ย
แก้ไขปัญหาผู้ประกอบการและนำไปสู่การใช้ประโยชน์
มีอุณหภูมิน้ำมันสูง
และผลกระทบต่อการสร้าง
อยู่ประมาณ 100 กว่าองศา
solution ต่อการเพิ่มความสามารถการ
ตามมาคือ
ทำให้อาหารแตกต่างด้วยงานวิจัย น้ำอะไรอ่ะฝรั่งนะคะที่เป็นเบรกทั้งหลายนะคะจริงๆผลไม้อย่างลำไยลิ้นจี่เนี่ยก็มีประโยชน์แต่ว่ามันอาจจะต้องมีกระบวนการจัดการในเรื่องของการแปรรูปที่ใช่ที่ยังคงรักษาและที่สำคัญคือเราต้องรู้ด้วยว่าตลาดที่เราจะไปอ่ะเขาอยากได้รูปแบบไหนเขาอยากได้สารสกัดเขาอยากได้เป็นผลสดว่าอะไรเพราะฉะนั้นแนวโน้มเนี่ยของสินค้าเครื่องดื่มอาหารเนี่ยอาจารย์คิดว่าโตขึ้นถ้าเรามองตลาด ถ้าเราไป ในตลาดที่ใช่นะคะอาจารย์ว่าอุตสาหกรรมอาหารเราไม่แพ้ใครแน่นอน
โอเคได้ได้ได้